บอกเล่า 965 ที่ 96.5 FM คลื่นความคิด
สานพลังสร้างสุขภาวะ สนับสนุนโดย สำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติ หรือสช.
แล้วก็รวมไปถึงปริมณฑลด้วยตอนนี้ผลก็คือลูกจ้างและแรงงานส่วนใหญ่เดินทางกลับไปต่างจังหวัดแล้วคุณหมอมองตรงนี้ยังไงฮะกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นตรงนี้ในช่วงของ 3-4 วันที่ผ่านมานี้ครับ
ครับผมเห็นด้วยกับคุณสุวิทย์นะครับว่าตอนนี้เราต้องให้กำลังใจกับทุกๆคน
ครับ
นะโดยเฉพาะทางคุณหมอคุณพยาบาลและเจ้าหน้าที่ทั้งหลายที่เป็นด่านหน้าดูแลผู้ป่วยอยู่ นะครับจุดสำคัญที่สุดคือต้องร่วม ด้วยช่วยกันนะครับ สำหรับเรื่องที่พูดถึงเรื่องล็อกดาวน์ตรงนี้เนี่ยผมว่าเราต้องดูก่อนว่า ตอนนี้ปัญหาเรื่องของโรคโควิด -19 นี่นะ ถือเป็นวิกฤตใหญ่ของทั้งโลกและของประเทศไทย
ครับ
นะครับส่งผลกระทบไปทั่วเลยครับ ตัวอย่างเช่นผลกระทบทางด้านสาธารณสุขเนี่ย ทำให้เกิดการเจ็บป่วยและการเสียชีวิตขณะนี้ทั่วโลก มีตัวเลขอยู่ประมาณ 4-5 แสนคนที่ป่วยด้วยโรคนี้
ครับ
นะครับแล้วก็มีการเสียชีวิตเป็นหมื่นคนในไทยของเราก็มีการเจ็บป่วย
ครับ
นะครับประมาณทั้งเกือบพันคนแล้ว
ครับ
ก็มีถึงแม้จะมีการเสียชีวิตไม่มากนะครับผลกระทบทางด้านสังคมก็สูงมากเกิดการตื่นกลัวเกิดการกีดกันคนที่จะเข้าสู่คนสงสัยนะครับแล้วก็เกิดความโกลาหลต่างๆวิถีชีวิตของคนไทยเราเริ่มค่อยๆเปลี่ยนละ
ครับ ครับ
ถูกกระทบ หรือผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจนะครับ มีการหยุดการผลิตหยุดงาน นะครับซึ่งจะส่งผลทางด้านการเติบโตทางเศรษฐกิจมหาศาลเลยและสุดท้ายคือจะมีผลกระทบทางด้านความมั่นคง
ครับ
เกิดความเสี่ยงกับประเทศในอนาคตข้างหน้า ทั้งหมดนี้นะครับ ต้องมีมาตรการในการรับมือ ที่เหมาะสม
ครับ
สำหรับเรื่องของการที่ พูดถึงเรื่องการ ปิดเมืองปิดกรุงเทพปิดจังหวัดนั้นจริงๆมาตรการที่ผ่านมาของรัฐ ไม่ถึงกับเป็นการ ล็อกดาวน์กรุงเทพหรือปริมณฑลนะครับเป็นเพียงการปิดพื้นที่บางส่วน
ครับ
เช่นพื้นที่ที่มีความแออัดอะไรต่าง จริงๆของเรื่องนี้เนี่ยครับ มาตรการของรัฐเนี่ยเนื่องจากมันเป็นปัญหาวิกฤตใหญ่ รัฐบาลก็ต้องค่อยๆเดินมาตรการที่เข้มข้นมากขึ้นตั้งแต่การออก พรก.การบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินซึ่งเป็นพรก.ที่ให้อำนาจกับทางรัฐบาลหรือทางท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ
ครับ ครับ
แต่แล้ววันนี้ก็มีประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน ใน ทุกเขตท้องที่ทั่วราชอาณาจักรหมายความว่า มีการเตรียมความพร้อม ทุกพื้นที่นะครับ แล้วก็มีการออกข้อบังคับ ห้ามต่างๆ ซึ่งที่สำคัญ และกับจะมีผลต่อประชาชนของเราคือ การที่ห้ามไม่ให้ประชาชนที่อายุ 70 ปีขึ้นไป หรือเด็กที่อายุน้อยกว่า 5 ปี หรือผู้ที่มีโรคเรื้อรังบางอย่าง เช่นเบาหวานความดันโลหิตสูงโรคหัวใจโรคภูมิแพ้เป็นต้นนะครับ ห้ามออกจากบ้าน นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นมาตรการของรัฐ นะครับ สำหรับประชาชนขณะนี้เกิดความตื่นกลัวนะครับ จากข่าวที่มีการปล่อยข่าว แล้วก็ จากปัญหาเรื่องของการ ไม่ได้ทำตามมาตรการของรัฐ
ครับ
เช่นการ ให้เรื่องของการ ให้อยู่ในให้หลีกเลี่ยงสถานที่ที่มีความแออัดหรือการลดการเดินทางอะไรเป็นต้นนะครับ
ครับ
จากปัญหาเรื่องที่มีการปิด พื้นที่ บางแห่ง
ครับ
หรือที่เราเรียกว่า ล็อกดาวน์กรุงเทพเนี่ยส่งผลประชาชนกลับบ้านตรงนี้จะเป็นปัญหาใหญ่
ครับ ครับ
เพราะว่า อันที่หนึ่งพอมีการปิด งาน นะมีการหยุดงาน ทำแต่การเตรียมการในพื้นที่ ทั่วประเทศยังไม่มีการเตรียม
ครับ
ล่วงหน้านะทำให้ประชาชน ที่คนงานทั้งหลายมีการกลับบ้าน
ครับ
นะครับโดยทางอีสานทางต่างๆการกลับบ้านก็คือการนำเอาเชื้อไวรัสนี้ กระจายออกอย่างพื้นที่ทั่วประเทศเดิมมันจะจุกอยู่ที่เมืองใหญ่ๆนะแต่พอมีการปิดงานปั๊บ
ครับ
ชาวบ้านก็ต้องกลับบ้านกลับบ้านก็เข้าสู่ชุมชน
ครับ
ในชุมชนที่สำคัญคือมีกลุ่มเสี่ยงอีกกลุ่มหนึ่ง คือผู้สูงอายุ
ครับ
เด็กเล็กนะครับซึ่งส่วนใหญ่อยู่ที่บ้านอยู่ที่ชุมชนกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงสุดในการที่จะทำให้เกิดการเจ็บป่วยจากเชื้อไวรัสตัวนี้และทำให้มีอาการรุนแรงและเสียชีวิต กลุ่มผู้สูงอายุตรงนี้จะเป็นภาระหนักมากกับโรงพยาบาล
ครับ ครับ
ในการดูแลรักษานั้นมาตรการการ ปิดเมือง ถ้าไม่มีการเตรียมตัวที่ดีพอเนี่ย นะช่วงแรกๆก็จะส่งผลเสีย
ครับผม
นะกระทบไปทั่วเกิดความตื่นตระหนกตื่นกลัวของประชาชน นะครับแต่ผมเชื่อว่า รัฐได้มีการเตรียมความพร้อมบางอย่าง
ครับ
เอาไว้นะครับอาจจะต้องใช้เวลาหน่อย โดยที่ทางสำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติหรือสช.เรามองว่าการที่จะรับมือกับเรื่อง ไอ้โรคนี้นะฮะไวรัสตัวนี้ให้ดีเนี่ยจะต้องมี คงขึ้นอยู่จาก3ปัจจัย
ครับผม
อันที่หนึ่งคือตัวไวรัสมันเอง
ครับ
นะครับว่ามันจะมีความรุนแรงมีอะไรแค่ไหน นะครับซึ่งตอนนี้เราก็ค่อยๆมีความรู้กับมัน
ครับ
มากขึ้นและสุดท้ายคงต้องหวังเรื่องของการ ผลิตวัคซีนหรือยารักษาโดยตรงซึ่งอันนี้ต้องใช้เวลานะ
ครับ
ครับ ปัจจัยในการรับมืออันที่สองคือเรื่อง มาตรการของรัฐ ซึ่งเรากำลังทำค่อนข้างเข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งขณะนี้มีการประกาศภาวะฉุกเฉินแล้ว
ครับ เพื่อหยุดการแพร่เชื้อ
นะครับ ใช่และมักที่สำคัญมากมาตรการปัจจัยที่
ครับ ครับ
3คือเรื่องของบทบาทของประชาชน
ครับ
นะซึ่งอาจจะมีออกมาทั้งในแง่ว่าเป็นอุปสรรค กับการรับมือไวรัสเช่นการตื่นตระหนกตื่นกลัวที่เป็นอยู่ขณะนี้
ครับ ครับ
นะ กับบทบาทในการที่จะ ต้องเปลี่ยนจากการตื่นกลัวกลายเป็นตื่นรู้
ครับ
นะเป็นตื่นรู้และมีส่วนร่วมเข้ามากำหนดมาตรการของตัวเองของชุมชน ในการที่จะหนุนช่วยมาตรการของรัฐในการดูแล กลุ่มเสี่ยงทั้งหลาย
ครับ
นะซึ่งก็มีหลายพื้นที่ที่มีการดำเนินการเรื่องนี้ได้ค่อนข้างดี
ครับ
นะครับ ผมยกตัวอย่างเช่น พื้นที่ของแถบอีสานนะครับ ทางตำบลสร้างนกทา
ครับเห็นว่ามีประกาศธรรมนูญกันเลยใช่ไหมคุณหมอ
ก็มีการ สร้างธรรมนูญขึ้นมาใช่
เนื้อหาเขาเป็นยังไงฮะคุณหมอ
คือในธรรมนูญของ ตำบลสร้างนกทาเนี่ยนะ
ครับ
ซึ่งก็คือจริงๆก็คือ ข้อตกลง
ข้อตกลงร่วมกันของชุมชนตรงนั้น
ของชุมชน
ครับ
นะครับ ซึ่งหรือตำบลอีกตำบลหนึ่งเช่นธรรมนูญของตำบลหนองหลวงที่อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพเราเนี่ย
ครับ
ว่าด้วยมาตรการเร่งด่วนเฉพาะกิจเกี่ยวกับการที่จะเกี่ยวกับโรคโควิด -19 ในธรรมนูญเหล่านี้หรือข้อตกลงชาวบ้านก็จะพูดถึงเรื่อง อันที่หนึ่ง ระบบข้อมูลในการรับรู้ข่าวสารที่ถูกต้อง ต้องเป็นยังไงมาจากไหน
ครับ
นะส่วนที่สอง เป็นข้อตกลงว่าและถ้าเกิดสมมติว่ามีกลุ่มเสี่ยง ที่จะเผยแพร่เชื้อไวรัสตัวนี้เข้ามาในชุมชนซึ่งก็คือลูกหลานในชุมชนนั่นเองอะ
ครับ ที่เดินทางกลับจากกรุงเทพไป
จะต้อง ใช่ที่เดินทางกลับเอ่ยนะครับ
ครับ
ไอ้กลุ่มเสี่ยงเราจะมีในชุมชนจะมีการเฝ้าระวัง นะครับ จะมีการกักตัว จะมีการหนุนช่วยทางด้านความเป็นอยู่
ครับ
จะทำกันยังไง หรือ ไม่ใช่กลุ่มเสี่ยงในแง่ของการแพร่โรค
ครับ
แต่เป็นกลุ่มเสี่ยงที่จะรับเชื้อไวรัสเช่นกลุ่มผู้สูงอายุในชุมชน
เด็กผู้สูงอายุคนอ้วน ครับมีโรคประจำตัว
คนอ้วน เด็กตัวเล็ก
ครับ
นะครับ
อ่า
โรคเรื้อรัง
ครับ
ชุมชนจะมีมาตรการในการป้องกันกลุ่ม
ดูแลเขาฮะ
เป้าหมายเหล่านี้ ไม่ให้เป็นกลุ่มเสี่ยงกับการติดเชื้อไวรัสได้อย่างไร
ครับผม
และสุดท้าย ถ้าเกิดมีการ กระทบนานเข้าปัญหาเศรษฐกิจจะตามมา ชุมชนจะหนุนช่วยกันยังไง
ครับ
หรือแม้กระทั่งที่ผ่านมา ช่วงแรกมีปัญหาเรื่องการขาดแคลนหน้ากากอนามัย
ครับ
ชุมชนเหล่านี้ก็มีข้อตกลงในการที่จะแบ่งงานกันทำในการที่จะทำหน้ากากผ้า
ครับ
นะครับเพื่อที่จะใช้ภายในชุมชนไม่เหลือก็ส่งให้ยังชุมชนอื่น นะครับในข้อตกลงร่วมหรือว่าธรรมนูญเหล่านี้ของตำบลที่มีการทำธรรมนูญ สู้ภัยโควิดเนี่ยเขามีการแบ่งชัดเจนว่าในแต่ละเรื่องเนี้ย หน้าที่ของส่วนของท้องถิ่นหน้าที่ของหน่วยงานหน้าที่ของกำนันผู้ใหญ่บ้าน หน้าที่ของกลุ่มประชาชน หน้าที่ของครอบครัว
ครับ
และหน้าที่ของตัวคนเสี่ยงนั่น
ครับ
จะต้องทำอะไรยังไง
อืม
แล้วก็มีการหนุนช่วย
ครับ
นะครับ นี่ให้เป็นตัวอย่างที่มีความสวยงามที่ประชาชนมีการเปลี่ยนจากการตื่นตระหนก การเป็นการตื่นรู้
ครับ
แล้วก็หามาตรการของตัวเองเพื่อมาหนุนช่วยมาตรการของรัฐในการดำเนินการในพื้นที่ของตัวเองซึ่งได้ผลมาก
ครับ
นะครับ
เหมือนกับที่เขาบอกว่า ประกาศเคอร์ฟิวก็ไม่มีผลถ้าเกิดว่าคนไม่ตื่นรู้ไม่ให้ความร่วมมือเมื่อวานนี้คือ
ใช่ครับ
มีที่ทำเนียบบอกกันโอ้โหประกาศเคอร์ฟิวแต่ว่าอยู่ในบ้านแต่ว่าในบ้านนั้นโอ้โหสังสรรค์นั่งกินข้าวรวมวงกันคุยกันน้ำลายแตกฟองเขาบอกแบบนี้ก็คือไม่มีประโยชน์อะไรเลยถูกไหมคุณหมอ
นั้นไอ้จุดสำคัญใจที่สำคัญมากคือ
ครับ
การตื่นรู้และการมีส่วนร่วมของประชาชน
ครับ
ในการเข้าร่วม การตามเข้าร่วมมาตรการของรัฐนะครับ ในจุดนี้ทำให้สำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติเนี่ยหรือที่เราเรียกว่าสช.ซึ่งเป็นหน่วยงานที่มีหน้าที่ในเรื่องของการ
ครับ
พัฒนานโยบาย แล้วก็การขับเคลื่อนระบบใหญ่ๆโดยอาศัยประชาชน อาศัยการมีส่วนร่วมของภาคส่วนต่างๆ ตั้งแต่หน่วยงานราชการ สถาบันวิชาการและภาคประชาสังคม
ครับผม
ให้มาช่วยกันในการขับเคลื่อนระบบใหญ่พอเรามีสถานการณ์วิกฤตเรื่องโควิด -19 นี่นะ
ครับ
ทางสำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติ ก็ได้ทำสองเรื่อง อันที่หนึ่งคือการเดินสายจับมือ ภาคียุทธศาสตร์ต่างๆที่มีบทบาทสำคัญอยู่ในพื้นที่
ครับ
เช่นภาคีทางด้านสุขภาพก็มีสสส
ครับ ตระกูลสอตระกูลชอต่างๆ
ซึ่งพวกเรารู้จักดีตระกูลสทั้งหลายนะฮะสปสช.
ครับ ครับ
หรือแม้กระทั่ง เครือข่ายของหมออนามัย7 องค์กร
ครับ ครับ
คือหมออนามัยซึ่งเป็นทัพหน้าสุดที่อยู่ในพื้นที่
ครับ
นะครับ ตรงนี้ทางสช.ก็ได้มีการเดินสายจัดประชุมกัน
ครับ
คุยกันว่าเราจะไปจับมือหนุนช่วยยังไงหรือแม้กระทั่ง ภาคีทางด้านสังคมเช่นพอช.สถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน องค์การมหาชน ขึ้นอยู่กับกระทรวงพม.กระทรวงพัฒนาสังคมและ คุณภาพชีวิตนะครับพอช.เขามี เครือข่าย สภาองค์กรชุมชนทุกตำบล
ครับ
เช่นมีกลุ่มแม่บ้านกลุ่มอะไรต่างๆเป็นกำลังสำคัญอยู่ในตำบลเลย
ครับ
แถมมีกองทุน สวัสดิการสังคม
ครับ
ที่ช่วยเหลือประชาชนสมาชิกเกิดแก่เจ็บตาย
ครับ
นะครับตรงนี้ก็เป็นกำลังสำคัญเราได้มีการคุยกันแต่แล้วก็ได้คุยกับภาคีในพื้นที่ทุกจังหวัดอำเภอและตำบล ภาคีภาคประชาชน
ครับ
ทั้งเป็นนักวิชาการทั้งนักประชาสังคม นักสาธารณสุข เราได้ตกลงกันว่าเราจะจับมือกันนะครับจับมือกันที่จะ
ครับ
มาเรียกโครงการนี้ว่าเป็นโครงการรวมพลัง พลเมืองตื่นรู้
สู้ภัยโควิด
ช่วยชาติ
อืมครับ
สู้ภัยโควิด
ครับ
ตอนนี้สถานการณ์ต้องช่วยชาติละ
ครับ
นะครับ
ประ
เราจะรวบรวม พลเมืองตื่นรู้ตรงนี้คือทำประชาชนที่ตื่นตระหนกให้กลายเป็นพลเมืองตื่นรู้
ครับ ครับ
เพื่อที่จะช่วยชาติในการสู้ภัยโควิด
ครับ
วิธีการจะทำยังไง ปัญหาคือวิธีการจะทำยังไงในเมื่อ โควิดนี่มันกระจายไปทั่วประเทศแล้ว
ครับผม
นะครับและมีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้นเกิดความตื่นตระหนกกระทบต่อเศรษฐกิจ
เนี่ยโอ้ โหวันพรุ่งนี้หลายคนเฝ้า
จำเป็นจะต้องช่วยกัน
<laughs> ฮะใช่ครับคุณหมอรูปธรรมเราจะยังไงเดินต่อยังไงฮะโครงการนี้คุณหมอ
ครับ วิธีการที่เราจะทำเนี่ยครับ
ครับ
ก็เรียนรู้จากการภาคประชาชนที่การทำธรรมนูญสุขภาพ
ครับ
ธรรมนูญสู้ภัยโควิดของหลายพื้นที่
ถอดแบบ
ตัวอย่างเช่นตำบลนั้นไอ้ทั้งนกทาที่ยกตัวอย่างนะครับ
อ๋อครับ
วิธีการก็คือแบบนี้ครับ
ครับ
คือในเราจะเริ่มต้นที่ระดับอำเภอ
ครับ
นะ ในระดับอำเภอขณะนี้เขามีคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งเรียกว่าคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิต
ครับ
ระดับอำเภอมีนายอำเภอ เป็นประธานมีส่วนราชการมีท้องถิ่นมีภาคประชาชน และมีสาธารณสุขเป็นฝ่ายเลขา
ครับผม
เราจะ ให้ ทางระดับอำเภอเนี่ยมีความตื่นตัวซึ่งตอนนี้เขาตื่นตัวแล้ว
ครับผม
นะครับเสร็จแล้วให้เขาตั้งทีมพี่เลี้ยงอำเภอขึ้นมา ทีมพี่เลี้ยงก็ประกอบด้วยทางนักสาธารณสุขภาคประชาสังคม คนที่มีความตื่นตัว
ครับ
นะครับลงไปช่วยสร้างเวทีที่ตำบล สร้างเวทีที่ตำบลสร้างเวทีอะไร ก็นำเอาทางด้านหน่วยงานราชการในตำบลเช่นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
ครับ
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอบต.เทศบาล
ครับ
นะครับที่เป็นเจ้าของพื้นที่ นำเอาโรงเรียน กลุ่มชาวบ้านเนี่ยมาทำประชาคมกัน
อืม
คือมาสร้างเวทีเพื่อที่จะกำหนด
ครับ
มาตรการหรือข้อตกลงของตัวเอง หรือเรียกว่าธรรมนูญสุขภาพธรรมนูญสู้ภัยโควิด
อืม ครับ ก็คือให้เขามาออกแบบร่วมกันอาครับ
ของแต่ละตำบลขึ้นมา นะครับ
ครับ
ในธรรมนูญก็จะกำหนดมาตรการต่างๆตามที่ผมบอกแหละ
ครับผมคุณหมอ
นะจะทำระบบข้อมูลยังไงจะควบคุมกลุ่มเสี่ยงแพร่เชื้อยังไง
ครับ
จะป้องกันกลุ่มที่จะเสี่ยงภัยกับการเป็นไวรัสเจ็บป่วยเช่นกลุ่มผู้สูงอายุจะทำยังไง
อืม ครับ
จะฟื้นฟูช่วยเหลือกันทางเศรษฐกิจจะทำยังไง
ครับ อืม
หน้าที่ของแต่ละส่วนก็จะถูกกำหนด
ครับ
นะครับ จากอำเภอสร้างทีมพี่เลี้ยง
ซึ่ง
ลงไป ทำเวที กระบวนการประชาคม ทำให้เกิดข้อตกลงร่วมหรือธรรมนูญ ตำบล และส่งต่อไปยังธรรมนูญหมู่บ้าน
ครับ
ชุมชน
ก็จะร้อยเรียงลงไปเป็นลำดับ
ถูกฮะ
ครับผม
ทำให้มันเต็มพื้นที่เลยภายในเมษายนนี้
ครับ อืม
นะภายในเมษายนนี้
ครับ
นะพอมีธรรมนูญหรือมีข้อตกลงชาวบ้านก็ เริ่มมีการรวมตัวกันละ
ครับ
นะมีการรวมตัวด้วยสถานการณ์ที่เหมาะสม
ครับ
นะคือรวมตัวกันแบบที่มีการระมัดระวัง
ครับ
สุขอนามัยตัวเองอะไรต่างๆก็ว่ากันไป
ครับข้อมูลที่ถูกต้อง <laughs> ครับ
นะ จุดสำคัญคือทำให้เกิ
ครับ
ดข้อตกลงร่วมกัน นะแทนที่แต่ละคนจะตื่นตระหนกอะไรต่างก็มาเจอข้อตกลงร่วมกัน
ครับ
และมาดำเนินการ ป้องกันตัวเองป้องกันครอบครัว
ครับ
ป้องกันสังคมของตัวเองและ ดูแลกลุ่มเสี่ยง นะครับตรงนี้ถ้าเราเกิดตรงนี้ได้ทั่วประเทศ
ครับ
แล้วก็มันหนุนเสริมกับมาตรการของรัฐ
ครับ
นะครับแล้วก็น่าจะสามารถที่จะ เอาชนะ หรือ สู้กับรับมือกับ ไวรัสตัวนี้ได้
ครับ อืม
ประเทศไทยก็จะพ้นวิกฤตนี้ได้
ครับ
ครับ
สุดท้ายเนี่ยอยากให้ท่านเลขาอยากให้คุณหมอฝากข้อคิดถึงประชาชนฮะว่าในสถานการณ์ขณะนี้โดยเฉพาะวันพรุ่งนี้เข้าใจว่าเดี๋ยวรัฐบาลก็จะมีรายละเอียดมาตรการต่างๆออกมาต่อจากพรก.และตรงนี้ภายใต้สถานการณ์ต่างๆเหล่านี้อยากให้คุณหมอฝากว่าประชาชนควรต้องดำเนินการอย่างไรฮะ
ต้องเริ่มต้นจากถ้าประชาชนรายคนหรือครอบครัวเนี้ยอันที่หนึ่งคือเรื่องการรับข่าวสาร
ครับ
จากแหล่งที่น่าเชื่อถือตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญสุดเลย
ครับ ครับ
นะแหล่งที่น่าเชื่อถือก็คือ ข่าวสารที่มาจากทางราชการเรา
ครับผม
นะครับมาจากทางราชการ หรือมาจากแหล่งสถาบันทางวิชาการทั้งหลายนะครับอันที่หนึ่งเรื่องข่าวสาร
ครับ
ส่วนที่สองเนี่ยประชาชนแต่ละคน คงต้องมีให้ความสำคัญกับเรื่องของอนามัยส่วนบุคคล
ครับ
นะตั้งแต่เรื่องล้างมือนี่สำคัญสุดในการที่จะ
ครับ
ติดเชื้อไวรัสนี้หรือไม่เนี่ยการล้างมือให้สะอาดนะครับการใส่หน้ากากอนามัย
ไม่ไปในที่แออัด
หรือหน้ากากผ้า
อืมครับ
ที่ทำกันขึ้นมาก็ได้นะครับ
ครับครับผม
นี่เป็นเรื่องอนามัยส่วน บุคคลอันที่สามคือเรื่อง การเว้นระยะห่างทางสังคม
ครับผม
ก็คือ รูปธรรมมันคือการอยู่บ้าน
ครับ
ลดการเดินทางลงนะยิ่งมีประกาศใกล้เคียงที่จะมีประกาศมาตรการเคอร์ฟิว
ครับผม
นะครับ การงดอยู่ในที่ที่มีความเสี่ยงคือที่ที่มีความคนแออัดทั้งหลายอันนี้เป็นมาตรการที่เป็นหลักการในแง่ของการ
ครับ
รักษาแยกห่างทางสังคม อีกเรื่องหนึ่งเรื่องที่สี่ อยากฟังคือเรื่องของการร่วมกันหนุนช่วย ทำให้เกิดมาตรการของตัวเองของชุมชนตัวเองขึ้นมา
ครับ
แล้วก็ดำเนินการตามมาตรการนั้นเพื่อหนุนช่วยมาตรการของหน่วยงานของรัฐ นะครับ
ครับ
ด้วยการ เฝ้าระวังดูแลกลุ่มเสี่ยงที่จะแพร่เชื้อไวรัสกลุ่มเสี่ยงที่มาจาก ที่ต่างๆหรือผู้ที่ตรวจพบว่า
ครับ
ติดเป็นโรค โควิด -19 หรือติดเชื้อไวรัสตัวนี้นะครับและสำคัญมากๆคือการดูแลกลุ่มผู้สูงอายุ
ครับ ครับ ครับ
กลุ่มเด็ก กลุ่มคนอ้วน กลุ่มโรคเรื้อรังทั้งหลาย
ครับ
นะครับ คงฝาก ประชาชน ทั้งหลายคนและครอบครัว นะครับในการดูสิ่งเหล่านี้ครับเรื่องข่าวสารเรื่องอนามัยส่วนบุคคลเรื่องการป้องกันทางสังคม แล้วก็เรื่องการมีส่วนร่วม ในการกำหนดมาตรการต่างๆในการหนุนช่วย ภาครัฐในการดำเนินการเรื่องนี้ครับ
ครับ ครับก็เชื่อนะครับว่าถ้าเป็นอย่างคุณหมอว่านะครับร่วมกันร้อยเรียงกันตั้งแต่ระดับตำบลอำเภอมาจนถึงระดับจังหวัดแล้วก็ขานรับนโยบายระดับชาตินะครับเชื่อว่าจะ สามารถที่จะผ่านวิกฤตนี้ไปได้สำคัญอย่างที่คุณหมอว่าครับคุณผู้ฟังเรื่องของข้อมูลข่าวสารนะครับต้องจากข้อมูลข่าวสารที่เชื่อถือได้และที่สำคัญขีดเส้นนะครับหลายๆเส้นย้ำอย่างที่คุณหมอว่าเลยก็คืออนามัยส่วนบุคคลนะครับเรื่องของดูแลสุขภาพอนามัยของเรานะครับคืนนี้นะครับขอบพระคุณคุณหมอมากนะครับ
ยินดีครับ
ครับผมและนั่นก็คือช่วงสานพลังสร้างสุขภาวะกับสช.คืนนี้ครับคุณผู้ฟังครับ
สานพลังสร้างสุขภาวะ สนับสนุนโดย สำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติ หรือสช.
ครับก็เป็นช่วงสาระดีๆนะครับจากทางสช.โดยวันนี้นะครับท่านเลขาธิการคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติคุณหมอประทีปนะครับให้เกียรตินะครับมาพูดคุยกับเราด้วยตัวเองนะครับก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้ต้องเปลี่ยนจากการตื่นตระหนกเป็นตื่นรู้นะครับตื่นรู้ช่วยชาติสู้ภัยโควิดซึ่งตอนนี้ แนวทางที่เราจะช่วยชาติมีได้หลายอย่างเริ่มจากตัวเรานะครับว่าเราต้องป้องกันตัวเราเองเพื่อไม่ให้ติดเชื้อเพราะ ถ้าตัวเราไม่ติดเชื้อเราก็จะไม่เป็นภาระทางการแพทย์กับ2ถ้าคุณผู้ฟังนะครับพอที่จะมีกำลังที่จะช่วยได้นะครับตอนนี้นะครับมีหลายองค์กรมีหลายหน่วยงานนะครับตอนนี้นะครับมีการรณรงค์นะครับช่วยกันในการที่จะบริจาคนะครับตามโรงพยาบาลต่างๆตอนนี้นะครับมีทุกโรงพยาบาลคุณผู้ฟังสามารถที่จะช่วยเหลือได้และตอนนี้นะครับภายใต้วิกฤตเราได้เห็นน้ำใจของคนไทยนะครับอย่างเช่นเมื่อตอนค่ำดูข่าวสำนักข่าวไทยนะครับมีภาคเอกชนต่างๆนะครับส่งอาหารให้บุคลากรทางการแพทย์หรือว่า โรงแรมที่พักต่างๆที่ใกล้กับโรงพยาบาลต่างๆตรงนี้นะครับมีการเปิดให้บุคลากรทางการแพทย์เข้าไปพักได้ฟรีครับท้ายที่สุดอย่างที่บอกนะครับเรื่องของน้ำใจเรื่องของการช่วยเหลือกันมองกันด้วยเมตตาจิตแล้วก็ เมื่อเรามองด้วยเมตตาจิตนะครับก็จะสามารถผ่านวิกฤตไปได้ที่สำคัญย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าผู้ป่วยนะครับโควิดผมเชื่อว่าไม่มีใครที่อยากจะติดเชื้อไม่มีใครที่อยากจะป่วยเราต้องมองด้วยความเมตตาขณะที่ตัวผู้ป่วยเองก็ต้องไม่ปิดบังข้อมูลเพราะว่าตอนนี้มีตัวเลขที่น่ากังวลก็คือมีบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยติดโควิดนะครับถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยอาการทั่วไปจะไม่น่าห่วงแต่ก็พบว่าสาเหตุที่มาจากการติดนั้นก็มาจากตัวผู้ป่วยที่มีการปกปิดข้อมูลซึ่งตรงนี้ต้องขอกันนะครับและนี่ก็คือสาระดีๆของบอกเล่า 965 ในค่ำคืนนี้กลับมาพบกันใหม่วันพุธหน้านะครับกับผมแล้วก็พี่อมรบรรจงซึ่งวันนี้ลารายการแต่วันพุธหน้าถ้าไม่มีอะไรจริงๆเราสองคนจะมาพบมาพร้อมกันวันนี้หมดเวลาครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
บอกเล่า 965 ที่ 96.5 FM คลื่นความคิด